สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เซล่านะคะ พวกเราชาวเซล่านะคะ วันนี้ครบรอบที่จะจับทองอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ
เจอกัน
อาทิตย์นี้ใครจะเป็นผู้โชคดี เดี๋ยวสาว้ๆใช่ใช่ใครเอ่ยแนะนำหน่อย
วันนี วันนี้มีแขกรับเชิญ อ่า สาวสวย
เซล่าของเราค่ะ
เซรานิกี้ค่ะ
ว่าที่คุณแม่ค่ะ
ว่าที่คุณน้องคุณแม่อะไรนะอลิส
ใช่ นางตั้งชื่อลูกนางแล้วค่ะยังไม่รู้
ยังไม่รู้ยังไม่รู้เพศ
ยังไม่รู้เพศยังไม่รู้เพศ
เพศเพิ่งตรวจเจอวันแรกค่ะ ตั้งชื่อลูกแล้ว
ตั้งชื่อเรียบร้อยแล้วเป็นไงคะ
ไม่ค่อยเห่อะค่ะ
เลย วันนี้วันนี้เดี๋ยวอีกนิดนึงพิเศษพิเศษ
วันนี้เป็นวันวันคล้ายวันเกิดด้วย
ดูด้านหลังดูด้านหลังชื่อใครดูดูดูลูกโป่งนี้
ค่ะ
อ่ะ
ทุกคนจะทำนะคะ
คนสวย
วันคล้ายวันเกิดของเซล่าอุนะคะ
ดูออกไหมคะดูออกไหมคะว่าวันนี้เป็นเจ้าของวันเกิดไม่ต้องงานแต่งงานเนาะ
แล้วงานแต่งเหรอใช
แต่ง
่
อ่ะเดี๋ยวอย่างนี้แล้วกันรวบรัดตัดตอนจับเลย
โอเค จับเลย
นี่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 ตะกร้าไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเออไม่ใช่
ไม่ใช่ตะกร้าขายของนะคะ
เขย่าก่อนนะคะเขย่า
อันนี้ตะกร้าแจกทองนะ
วันนี้เป็นคูปองของท่านที่มียอดซื้อ สองพัน บาทนะคะ
รอบตั้งแต่วันที่อ่าวันจันทร์ที่ สิบหก
อ่า
เริ่มจับกันเลยเนาะ
พฤศจิกา จับเลยจับเลย
โอเคค่ะจับกันเลยนะ
อ่าน้องแพตตี้จะดูว่าคุณแม่น้องอลิสจะให้ใคร
ตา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 
ใครจะเป็นผู้โชคดีทัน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 
จับจับจับได้ใครแล้วต้องได้ ได้ค่าหัวด้วยนะคะ
เขาบอกวันนี้ใครโชคดีนะ
พี่จิมเล่นแรงมากเลย
วันนี้คุณแม่จะให้โชคนะคะ
คุณแม่คะคนเดียวพอค่ะ
ใครเอ่ยใคร
อ่าไซส์
ว้า ว
L ของกู
ผู้โชคดี คุณอุมาพรไพฑูรย์ค่ะอ่ะ ให้โชว์ให้ดูหน่อยสิยินดีด้วยค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ คุณอุมาพรไพฑูรย์นะคะ ส่งชื่อที่อยู่ให้กับแม่ทีมนะคะ มารับทองด้วยนะคะ
อ่า
ก็สิทธิพิเศษยังไงคะที่จะได้รับทองฟรีๆแบบนี้ค่ะ
ซื้อสินค้าครบ สองพัน บาท ได้รับไปเลยหนึ่งสินค้า
โอเค
แล้วจับฉลากกันทุกวันที่เท่าไหร่เอ่ย
ทุกวันเสาร์แต่ทุกวันเสาร์ตอนเที่ยงนะคะ
แล้ว
อ่า โอเค แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันอาทิตย์หน้านะคะวันนี้ไปแล้ว
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เย้เซล่า